สวัสดีครับพี่น้องประชาชนครับรายการของประชาชนเพื่อประชาชน รายการกศนนะครับสำหรับวันอาทิตย์นี้เนี่ยก็มาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะฮะผมก็พยายามนำเรื่องราวที่ได้ไปทำงานให้พี่น้องประชาชนมามาได้รับทราบกันคราวนี้เนี่ยก็มีการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนะฮะ ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับผมเองก็ได้ไปเยี่ยมเยียนพี่น้องครูบาอาจารย์นะครับ แล้วก็ได้ขึ้นไป ให้ความเห็นนะฮะเรื่องของ การเรียนการสอนโดยใช้แท็บเล็ตนะฮะซึ่งเราก็ดูเหมือนว่าเป็นกระดานชนวนชนิดใหม่ ที่มีภาพเคลื่อนไหวที่พูดให้ฟังได้ที่มีแบบฝึกหัดให้ทำนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็ได้กระจายแท็บเล็ตไปนะฮะนะครับในจังหวัดต่างๆเรียงตามลำดับตัวอักษรนะครับ คราวนี้ก็ไป ดูแลพี่น้องเขาเขา สอนให้ครูชั้นป หนึ่ง ได้ได้รับทราบว่าวิธีการสอนนักเรียนเป็นยังไง พี่น้องไม่ต้องกังวลนะครับว่าเด็กจะไม่ได้เรียนฝึกเขียนหรือเรียนพละเรียนดนตรียังเรียนอยู่นะครับ ครูแท็บเล็ตเนี่ยเป็นเทคโนโลยีอันใหม่ที่มาช่วยสอนทำให้เด็กเก่งขึ้นฉลาดขึ้นสามารถเรียนรู้ได้เร็วขึ้นนะครับ อันนี้เนี่ยเราก็ทำให้ นักเรียนเนี่ยจะได้แข่งขันกับ ตอนที่เราเอาประเทศเราเข้ากลุ่มอาเซียนได้นอกจากนั้นเนี่ยผมยังได้พูดถึงเรื่องของการที่มีครูที่เป็นเจ้าของภาษาเช่นภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับ เรียกว่า English Native Speakers เนี่ยครับมาสอน ตอนก่อนผมเข้ามาเนี่ยโรงเรียนมี สามหมื่น กว่าแห่งเนี่ยมีครู สามพัน คน ตอนนี้ผมเพิ่มไป เจ็ดพัน แล้วนะครับแล้วอีกไม่กี่เดือนก็จะเพิ่มให้ได้หมื่นคนนะเป็นเพราะว่าการสอนภาษาต่างๆเนี่ยนักเรียนต้องมั่นใจว่าคนสอนเนี่ยพูดภาษาถูกหรือเปล่าถึงกล้าพูดตามนะครับเพราะนั้นต่อไปนี้หลายท่านจะเห็นว่าเด็กที่สุรินทร์ก็ดีที่ไหนๆก็ดีเวลาผมไปเจอนี่พูดภาษาอังกฤษเป็นไฟเลยนะฮะดังนั้นผมก็หวังว่าใน สองสาม ปีข้างหน้าเนี่ยเด็กสิบคนที่เดินผ่านหน้าเราเนี่ยจะพูดภาษาอังกฤษติดต่อได้เนี่ยอย่างน้อยแปดคนนะฮะคือตัวผู้ใหญ่แล้วอาจจะไม่ทันแล้วไม่เป็นไรแต่เราส่งเสริมให้เด็กเนี่ยได้มีความสามารถมีการเรียนรู้ได้ที่ดีกว่าเรานะครับขอตัดไปที่เทปนะครับ ครูผู้ช่วยคนหนึ่งที่นั่งอยู่ข้างหน้าเนี่ยเนี่ยครูแท็บเล็ตเนี่ย นะข้าวกลางวันก็ไม่กินนะฮะ <laughs> แล้วเขาก็ยินดีที่จะช่วยสอน เราอยู่เสมอความจริงอันเนี้ยเป็นกระดานชนวนแบบใหม่นะ เดิมผมเด็กๆเนี่ยผมเรียนกระดานชนวน แล้วเราก็เปลี่ยนมาเป็นระบบกระดาษ แล้วกระดาษมันก็ หนักใช่ไหมมันเคลื่อนไหวไม่ได้ เราเลยเอากระดานชนวนดิจิทัล มามาใช้ ซึ่งประเทศที่เจริญแล้วเนี่ยใช้ดิจิทัลหมดแล้วดิจิทัลแปลว่าระบบระบบภาพเคลื่อนไหวอะไรเนี่ยนะฮะ เอ่อเกาหลีใต้ใช้หมดแล้ว ในยุโรปก็ใช้เยอะแล้วตอนนี้ถ้าเราไม่ไม่ใช้อันเนี้ย เราเท่ากับเราปฏิเสธ เทคโนโลยีใหม่ ซึ่งจะทำให้ลูกหลานเราเนี่ย จะสู้คนอื่นไม่ได้ แต่นี้อันเนี้ยมันดีตรงที่ว่ามันสร้าง ความเท่าเทียมกันในการศึกษาให้กับเด็กๆทุกคน เพราะเด็กเนี่ยเอาไปเรียน ครู ผู้ช่วยครูคนเนี้ย ก็คนคนเดียวกัน เจอเขาเมื่อไหร่ก็ได้ เขาก็ยินดีที่จะคุยกับเรา ตอนนี้ ฝากพี่น้องครูนะฮะ ก็ ศึกษานี้นะฮะ แล้วเนื้อหาเนี่ยคอนเทนต์เราก็จะใส่มาใหม่เรื่อยๆนะฮะ เข้าเป็นระบบต่อไปเนี่ยจะปหนึ่งปสองปสามปสี่ปห้าปหกใส่หมดเลย แล้วมดเราสอนคณิตศาสตร์เนี่ยนะ มันอยู่ในนี้ใช่ไหม ถ้าเด็กเก่งๆในแป๊บเดียวเรียนอาทิตย์นึงจบแล้วนะ เขาเขาก็จะเรียนปสองปสามปสี่ในเครื่องเขาเอง แล้ววิชาอื่นก็เหมือนกันนะฮะ แต่นี้อันนี้เนี่ยมันก็จะช่วยให้การเรียนการสอนเดี๋ยวนี้ง่ายขึ้น ใช่ไหมสอนที่โอ้โหเขียนกระดานชั่วโมงอ่ะสิบห้านาทีจบแล้ว จบแล้วให้ ทำ เด็กค้นหาอะไรต่างๆ ที่นี่มี Wi-Fi ป่ะ Wi-Fi นี่ต่อต่อนั้นได้เลย
ต่ออินเทอร์เน็ต
ต่อเน็ตได้เลยใช่ไหม เออเราไม่รู้เราลองไปกดดูสิเอราชวงศ์จีนมีอะไรมั่ง เจียงกิสข่านอยู่ตรงไหนอะไรไม่ใช่เจียงกิสข่านกุบไลข่านอยู่ตรงไหนราชวงศ์ชื่ออะไรแผนทุ่งแผนที่มีหมดเลยนะ ไปหาหนังสือนะ ก็หาไม่ได้ใช่ไหมแต่กดเข้าไปในนี้หาหาได้หมด แผนที่ประเทศไทยสมัยต่างๆเนี่ย ดูแล เออ เออหาได้มาหมดเลยอย่างเงี้ยนะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ที่ดีภาษาอังกฤษนี่เกิดพูดไม่ถูกไม่เคยไปเมืองนอกเนี่ยอันนี้มันพูดให้ฟังอ่ะเออแล้วก็ดัดจริตนิดหน่อยนะภาษาอังกฤษนะเออเนี่ย ใช่ไหมไม่รู้มีภาษาจีนป่ะอันนี้
เอ่อยังไม่มีแต่แต่สามารถใส่ได้อาจารย์
ยังไม่ได้ใส่ ภาษาจีน
ครับ
โอ้ มีภาษาจีนอีกนะ แล้วก็ ผมก็จะให้ครูที่เป็น เขาเรียก native speakers นะ คือครูจีนคนจีนจริงๆมาอยู่ในโรงเรียน แล้วก็ครูฝรั่งจริงๆที่พูด typical English เลยมาอยู่ นอกจากคือมาสอนลูกหลานเราไง ลูกหลานเราเนี่ยพูดห้าภาษานี่สบายนะ เออเป็นเพราะว่าเด็กๆเนี่ยสมองกำลังแตกทุกวัน พูดอะไรจำได้หมด อยากให้เด็กต่างจังหวัดมีโอกาสเท่าเทียมกับเด็กในในในเมืองใหญ่ๆนะครับ จะเรียนภาษาอังกฤษเขาก็พูดให้ฟังอ่าเห็นไหม
ครับ
นี่ต้องระวังว่าเด็กจะตามเราไม่ทัน
นะ
อ่า
จะตามเด็กไม่ทัน
แต่เราแหละตามเด็กไม่ทัน
เราจะตามเด็กไม่ทัน
โอ้เออ
เด็กๆเขาอยากเรียนมากเลยค่ะ
และอ่าฮะเอามาจากไหนกันบ้างฮะเนี่ย
อ้าวรายงานท่าน
อ่าทำไมมีแต่ครูผู้หญิงเนี่ยฮะ
ส่วนใหญ่จะเป็น
ใจดี
หนึ่งค่ะ
ครูปหนึ่งผู้หญิงหมดเลยเหรอ
บอกท่านว่ามาจากที่ไหน
มาจากโรงเรียนบ้านโคโคค่ะท่าน
อ๋อที่จังหวัด
จังหวัดสุรินทร์เมืองหนึ่งค่ะเขตเขตหนึ่งค่ะ
สุรินทร์นะท่านเขตหนึ่งเราคัดมารอบแรกห้าสิบคนก่อนฮะแต่ว่ามา
อ๋อคัดมาพิเศษเลยเหรอ
ไม่ไม่คือคัดคือ
ที่ไม่ได้มานี่
ไม่ไม่ใช่คือเลือกคือเลือกมาแต่ละเครือข่ายกระจายแต่ว่าก็มาเกินนะสามสิบคน
อ๋อ
ครับแต่ว่าก็เราก็ดูได้กันนะบางทีก็เรียนรู้ไปพร้อมกันครับ
แล้วฮะอ๋อแล้วฮะอ๋อ
เพิ่งได้สัมผัสจริงสองวันเนี่ยวันที่สองนะท่านวันนี้
อ่า อ๋อแล้วไหนอาจารย์สอนอยู่ไหนอันนี้
ก็
อ๋อ
วิทยากร
อ๋อครับ
เป็นศึกษานิเทศที่นี่เป็นวิทยากร
ครับเป็น
อ๋อ
ชื่อจำรัดครับ
ของสพทด้วย
อ๋อ
จำรัดก็เป็นศึกษานิเทศของเขตหนึ่งแล้วก็เป็นคณะทำงานของส
อ๋อ อ๋อ
สพด้วยก็
พ
อ๋อ
เลยแล้วพอดีมีท่านดรสุวิทย์มาช่วย
อ๋อมาฮะ
ก็คงขออนุญาตท่านได้พบปะสักนิดหนึ่งครับ
ตอนนี้สอนสอนกี่วัน
เป็นหลักสูตรสามัญครับท่านตรงนี้ก็จะเป็นวันที่สองของของการอบรมในเบื้องต้นก็จะว่าด้วยเรื่องของเรียนรู้เรื่องของอุปกรณ์ที่ใช้ภายในตอนนี้มีอะไรบ้างแล้วก็เรียนไปถึงเรื่องคอนเทนต์
แล้วพอจบหลักสูตรนี้แจกประกาศนียบัตรป่ะอ่า
ครับจะมีวุฒิบัตรให้ครับท่านมีมีวุฒิบัตรการการเรียนการสอน
วุฒิบัตรว่าได้จบหลักสูตร
แท็บเล็ตนะ
ครับผม
ผู้เชี่ยวชาญพิเศษ
ค่ะ
อ่าด้านคอมพิวเตอร์แท็บเล็ตอ่า
เมื่อวานก่อนก่อนหน้านี้ก็อบรมทางผู้บริหารโรงเรียน
อบรมเวลาขึ้นเสียขึ้นอะไรนี่ซ่อมได้เอง
ก็ซ่อมได้เองในส่วนที่เรื่องของเป็นพวกในเนื้อหาบทเรียนตรงนี้นะครับในในเบื้องต้นวันนี้จะพาคุณครูลงลงแอปพลิเคชันด้วย
เป็นไงบทเรียนนี่ใช้เรียบร้อยดีไหมอ๋อเมื่อกี้เมื่อกี้ดูบทเรียนอะไรบ้าง
อ่ะลองสาธิตให้
จะภาษาไทยค่ะใบบัวใบโบก
อ่ะสี่สาระบทเรียนภาษาอังกฤษดูยังไงมีอาจารย์คนไหนสอนภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษป หนึ่งสอนไหม
สอน
สอนค่ะ
หลักสูตรของอังกฤษปหนึ่งมีนะ
อ๋อ เดี๋ยวนี้เขามีเสียงให้ฟังนะวันนั้นมันกดดู
มีมีค่ะมี
โอ้
เขามีหูฟังแล้วแต่เรา
มีเสียบหูฟัง
เวลาพูดต้องพูดตามให้เหมือนเขาเลย
ค่ะ สำเนียง
สำเนียง
สำเนียงนะ
ค่ะ
นี่ผมผมพูดในโทรทัศน์บอกว่าอีกสามปีนะเด็กที่เดินผ่านหน้าเราเนี่ยนะสิบคนเนี่ยนะแปดคนพูดภาษาอังกฤษได้นะเออเออแต่ครูเนี่ยนะสิบคนพูดได้สิบคนหมดเลย ตอนนี้พูดไม่พูดไม่พูดไม่ถูกไม่แน่ใจกดอันนี้ดูอ่า
ค่ะ
เสียงมันไม่ไม่เหมือนกับเสียงเสียงคนไทย เสียงเสียงเขา เสียงเขาดัดจริตหน่อย อ่า
เราต้องทำเสียงดัดจริตหน่อย
อ่าเสียงดัดจริต แล้วตอนนี้ไม่ต้องกลัวพูดไม่ถูกแล้วเป็นเพราะว่าไอ้นี่มันพูดถูก ครับในส่วนที่สองนี่ก็เป็นเรื่องของ การมอบแท็บเล็ต ให้นักเรียนชั้นป หนึ่ง นะครับเป็นตัวแทนขึ้นมามอบก็มีผู้ใหญ่เนี่ยขึ้นมาร่วมกันเป็นสักขีพยานนะฮะเสร็จแล้วก็ผมก็จะนำชมนิทรรศการต่างๆ ที่หลายโรงเรียนเนี่ยนำมาแสดงให้เห็นแล้วยังมีนิทรรศการของ องค์การค้าของกระทรวงศึกษาธิการด้วยนะครับขอขอตัดไปที่ภาพนะครับ
กราบเรียนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ท่านศาสตราจารย์ ดรสุชาติ ธาดาธำรงเวช ในนามของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ขอกราบขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นอย่างสูง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีรับมอบเครื่องคอมคอมพิวเตอร์พกพาแท็บเล็ต ตามโครงการ One Tablet per Child ตามนโยบายสำคัญของรัฐบาล ให้แก่นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งของจังหวัดสุรินทร์ในวันนี้ ในการจัดสรรคอมพิวเตอร์พกพาในระยะแรกให้กับโรงเรียนในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้คำนึงถึงความพร้อมของโรงเรียนในด้านโครงสร้างพื้นฐาน ที่สามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้ ความพร้อมด้านอาคารสถานที่บุคลากรและครูผู้สอน รวมทั้งการบริหารจัดการความพร้อมด้านอื่นๆสำหรับสำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่งได้รับการจัดสรรในช่วงแรก ทั้งหมด หกพันสามร้อยสามสิบเจ็ด เครื่อง ซึ่งแบ่งออกเป็นสองระยะ ระยะที่หนึ่งจำนวน สามพันหกร้อยเก้าสิบหก เครื่อง คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทั้งหมด แบ่งเป็นโรงเรียนสำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่งจำนวน สามพันห้าร้อยสามสิบแปด เครื่อง โรงเรียนในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาจำนวน สามสิบสอง เครื่อง และโรงเรียนในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสถานศึกษาเอกชนจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบ ยี่สิบแปด เครื่อง ส่วนระยะที่สอง จะได้รับการจัดสรรจำนวน สองพันหกร้อยสี่สิบเอ็ด เครื่อง บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว เรียนแค่ขอเชิญ เรียนเชิญท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้โปรดมอบ เครื่องคอมพิวเตอร์พกพาตัวอย่างให้กับนักเรียนชั้นประถมปีที่หนึ่งของจังหวัดสุรินทร์ ได้มอบนโยบายการศึกษาแก่คณะผู้บริหารครูนักเรียนและผู้มีเกียรติในโอกาสต่อไปค่ะ
เงินเดือนขึ้นกันหมดแล้วไหม อ๋อกำลังจะขึ้นไงกำลังจะอ่าเอาใครเงินเดือนตันบ้างยกมือเด้ โอ้เงินเดือนตันเยอะเลยเหรอ อ๋อตันเท่าไหร่ห้าหมื่น สามหมื่นเจ็ดไหนใครตันสามหมื่นเจ็ด อ่าตอนนี้มันจะข้ามไปเป็นห้าหมื่นสามไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าคอรมอไปแล้วสองอาทิตย์ เดี๋ยวเราจะจะไปผลักดันให้ พอห้าหมื่นสามนี่เดิมไม่ได้สายสบายนะ อ่าตอนนี้จะได้แล้ว จะได้แล้วนะ นะ ก็ อันนี้ก็เป็นเรื่องของ ชีวิตแหละ และความใฝ่ฝันน่ะ ดังนั้นเนี่ยนะเราดูแลพี่น้องครูบาอาจารย์เหมือนน้องชายน้องสาวเราเพื่อให้ดูแลลูกหลานของเราเนี่ยมีชีวิตที่ดีกว่าเรา ดังนั้นต่อไปนี้เนี่ยทุกอย่างโปร่งใสหมดเห็นไหม ทุกอย่าง สอบอะไรทุกอย่างโปร่งใสหมด แล้วถ้าใครถูกบังคับขู่เข็นนะ ใส่เข้าอีเมลผม แล้วก็ใครมาบอกอ้างคนนู้นคนนี้ รัฐมนตรีนั้นรัฐมนตรีนี้บอกว่าให้ช่วยกันซื้อของซื้ออะไรเนี่ย เขาสั่งมาเนี่ยอย่าไปทำตามนะเนี่ย เดี๋ยวสายสะพายยังไม่ได้ถูกสอบสวนก่อน อ่าต้องระวังอย่าไปทำอย่าไปทำอย่าทำอะไรที่มันผิดอะไม่เอา อย่าทำอะไรที่มันผิดในแง่ของโยกย้ายคนที่ไม่เป็นธรรมอย่าทำอะไรผิดในแง่ของ ไปหาเงินทองที่ไม่ถูกต้องอ่ะ ให้ใครมาบังคับก็อย่าไปทำ ทั้งหลายเนี่ยมีเขตในนี้หลายคนมาเนี่ย มีเขต มีรองเขตมีผู้อำนวยการสถานศึกษาเนี่ย นะครับเราต้องคิดดูว่าสมมติเนี่ยเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ย คนในโรงเรียนเนี่ยก็เป็นผู้ช่วยเราทั้งนั้น เป็นน้องชายน้องสาวเราทั้งนั้น แล้วเราก็ไปเลือกที่รักมักที่ชังแล้วคนอื่นไม่เห็นเมื่อไหร่ล่ะ ในโรงเรียนทั้งหมดมีครูเท่าไหร่ห้าสิบคน เราเล่นพวกอยู่คนเดียวอีก อีกสี่สิบคนเขาก็ไม่เอากับเราแล้ว แล้วเราจะมีผลงานได้ยังไง ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นเวลาเป็นผู้บังคับบัญชาเนี่ยจะต้องมีความ เมตตากรุณานะ มีความตรงไปตรงมานะครับเพราะว่าตอนเราเป็นลูกลูกน้องอ่ะ เราก็บางทีก็โอ้มันไม่เป็นธรรมเหลือเกินอะไรเงี้ย เราก็อดทนมาพอเรามาเป็นลูกพี่เนี่ยเราอย่าไปทำตามไอ้คนที่มันแย่ๆสมัยเป็นลูกพี่เรา นะครับก็ฝากอย่างเงี้ยต่อไปนี้เนี่ย ต้องการผลักดันอะไรที่มันถูกต้องต่อสังคมเนี่ยยืนขึ้นมาผลักดัน แล้วชีวิตทุกคนจะก้าวหน้า แล้วเราก็จะมีความสุขด้วย แล้วอายุยืนนะจะบอกให้นะ ยืนเพราะอะไรแล้วมะเพราะไม่ได้ไปทำบาปมาเนี่ย ไม่ต้องไปนั่งคิดว่าโอ้วันนี้จะหลบบาปที่ทำเมื่อวานนี้ยังไง นั่งคิดไปแก่เลยละ นะก็ฝากพี่น้องประชาชนที่ต้องทำอันนี้เป็นเพราะว่าอะไรเราดูแลลูกหลานเราเนี่ยฮะ ขนาดตัวเรายังไม่ยุติธรรมเลยตัวเรายังสมมติเราแอบไปโกงเนี่ย จะกล้าอ้าปาก บอก น้องๆที่เป็นครู จะไปบอกนักเรียน ว่าให้ทำความดียังไง ใช่ไหม มันยากอะฮะ นะครับก็ฝากอันนี้ไปมีป้ายหนึ่งมั่งเขียนหรือเปล่ากระทรวงศึกษาธิการไทยใสสะอาดเนี่ยแถวเนี้ยมี นะครับแล้วเนี่ยผมสอบโอเน็ตป หก มสามม หกเนี่ยเพื่อดึง ให้เด็กเนี่ยสนใจ แล้วได้คะแนนดีขึ้นเป็นผลงานของครู อ่าเวลาเลื่อนสองขั้นเลื่อนฐานะเลื่อนตำแหน่งเนี่ยคศสองสามสี่เนี่ย นะครับก็เอาเนี่ยมา เรียกว่าเป็นการปฏิรูป การศึกษารอบใหม่ต่อไปนี้นักเรียนเราจะเก่ง อันนี้นะฝากหน่อยนะแล้วก็ผมเนี่ยเพิ่มครูฝรั่งเนี่ย ความจริงมีครูครูฝรั่งครูจีนด้วยนะ ก่อนผมเข้ามาเนี่ยมี สามพัน คนทั่วประเทศตอนนี้ เจ็ดพัน ละ เจ็ดพัน ละอยากจะเพิ่มอีกสัก สามสี่พัน แล้วเดี๋ยวนี่เดี๋ยวปลัดศศิธาราเนี่ยเมื่อสองวันเขาเอา นักเรียน ที่เป็นชาวอังกฤษแท้เลยนะมาสอนระยะสั้นหกอาทิตย์ คราวที่แล้วเนี่ยผมยังไปเปิดเลย นะ ก็มาร้อยคนนี่โอ้โห พวกโรงเรียนราษฎร์นี่นะ ขับรถมาอุ้มไปหมดเลยนะเนี่ย เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่เองเนี่ย ก็มีโรงเรียนสบทอยู่อยู่ไม่เยอะ เดี๋ยวเข้ามาใหม่อีก ติดต่อกับตรงนี้ว่าเปิดเว็บไซต์ประหลัดว่า พัฒนาเข้าอาเซียนแล้วแหละครูจีนก็จะมามาครูจีนเนี่ยสำนักงานเขาเรียกขงจื้อสถาบันขงจื้อเนี่ยมาพันสามร้อยกว่าคนแล้ว มีครูจีนมายกมือดิ โอ้ยอะไรกันเป็นไปได้ไงโอ้ยต้องมี อ่า แล้วคราวที่แล้วนี่ปลัดนี่เขาพาครูจีนมาอีกเท่าไหร่ หกเจ็ดสิบคนนี่ไม่ได้ไปติดต่อเขาต้องไปติดต่อเขานะ อ่า ครูจีนครูฝรั่งนี่ <laughs> สำคัญ อ่าช่วยกันพัฒนาเพราะว่าเราเนี่ยไม่สามารถที่จะส่งลูกหลานเราไปเรียนเตรียมอุดมได้ทุกคนถูกไหม เราก็ต้องพัฒนาตรงนี้เนี่ยแล้วนี่โรงเรียนมัธยมอ่ะใครอยู่มัธยมบ้าง มัธยม ตั้งเป้าแข่งกับเตรียมอุดมนะไม่ใช่ตั้งเป้าเล็กๆเออตั้งเป้าใหญ่ นะฮะ นี่อันนี้เนี่ยก็จะมาช่วยเหลือ พี่น้องประชาชนนะลูกหลานเนี่ย ปีนี้ส่งเด็กไปเรียนต่อต่างประเทศเจ็ดร้อยคนแล้วไปเรียนวิชาสำคัญสำคัญ มาบริหารประเทศอีก สิบห้ายี่สิบ ปีข้างหน้า นะครับอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ อ่าวันนี้แจกแท็บเล็ตทำไมแจกปหนึ่งเป็นว่าพ่อแม่ของเด็กปหนึ่งเขาเนี่ย ยังหนุ่มสาวอยู่นะเขาก็กดเป็นนะนี่อาจารย์ปหนึ่งนี่พ่อแม่เด็กก็กดเป็นนะอ่าใช่ไหมเราก็จะมีคนช่วยสอน สามคนเพิ่มขึ้นคือพ่อแม่เด็กกับไอตัวแท็บเล็ตอ่ะ นะ ก็อันเนี้ยก็จะช่วยเหลือพี่น้องครูนะครับเดี๋ยวมันจะร้อนมากกันไป ถ้าเดี๋ยวใครมีอะไรที่ยังต้องการให้ผมสามารถทำแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมนะเดี๋ยวบอกแล้วก็ที่เหลือเนี่ยฝากพี่น้องครูอาจารย์ ช่วยกันพัฒนาชาติบ้านเมืองนะครับ ให้ชาติเนี่ยได้เจริญเติบโตชีวิตของลูกหลานเราเนี่ยจะต้องดีกว่าเรานะครับก็ขอบคุณนะครับ ครับนั่นก็เป็นกิจกรรมที่จังหวัดสุรินทร์นะครับก็ขอบคุณพี่น้องครูนะครับมากันมากมายนะครับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่น้องครูที่ได้ช่วยกันจัดกิจกรรมให้เกิดขึ้นนะครับก็วันนี้ มีเพลงใหม่ที่ตัดตอนจบเรียกว่าเพลงครูบนดอยนะฮะก็ขอลาพี่น้อง ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ
วีดวิววังเวงเพลงแห่งพนา ที่อยู่บนดอยเสียดฟ้า ยากหาผู้ใดไกลกำ เด็กตัวน้อยๆคอยแสงแห่งอารยธรรม เพื่อส่องเจือจุนหนุนนำ ให้ความรู้สีวิไล ดังแสงเรื่องรองที่ส่องพนา ถึงจะไกลสูงเทียมฟ้า ความรักเมตตาพาไกล ท่ามกลางเด็กน้อย ภาพครูบนดอยซึ้งใจ อุ้มโอบส่องชีวิตใหม่ เสริมค่าคนไทยเทียมกัน